สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้จะมาพูดถึง การปิดด่านนะครับการปิดด่านปิดตายเลยนะครับห้ามนำเข้ามันสำปะหลังจากประเทศเขมรนะครับผมจากประเทศเขมร ประเทศที่ มีชายแดนติดกันกับประเทศไทยเนี่ยแหละตัวปัญหาใหญ่นะครับที่ เหตุให้มันเฮาเนี่ยราคาตกต่ำ นะครับผมตัวปัญหาใหญ่เลยนะครับคือการ ลักลอบนำเข้าหรือ นำเข้ามานะครับ เหตุให้ราคามัน ของบ้านเฮาเนี่ยตกต่ำอย่างหนัก ในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับสังเกตเบิ่งบ่ว่าการนำเข้าของมันสำปะหลัง จากประเทศเพื่อนบ้านหรือเขมรเนี่ยนะครับผม ตอนนี้ ได้ ทางภาครัฐเพิ่นได้สั่งการนะครับปิดด่านนะครับปิดด่านทั้ง6ด่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับปิดตายเลยนะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับ ชาวไร่มันกลุ่มสวนมันที่ปลูกมันนะครับพี่น้อง พอได้มีกำลังใจชื่นขึ้นมาแน่นะครับปิดด่านก็คือบ่ให้นำเข้ามันสำปะหลัง นะครับผม โดยที่บ่มีกำหนด นะครับตรงนี้เพราะว่าผลพวงมาจาก เว้าง่ายๆเนาะ สองประเทศไทยกับเขมรนี่นะครับ มีเลี้ยงมีเล่าวกันนะครับเลยปิดด่านสั่งปิดด่านนะครับ แต่ว่านะครับพี่น้องกลุ่มสวนมันนะฮะ ได้ยินคำว่าปิดด่านห้ามนำเข้ามันสำปะหลัง เฮ่ทั่วประเทศเลยนะครับกลุ่มสวนมันนี่เฮ่ทั่วประเทศเพราะหยัง นะครับมันจากต่างประเทศ นะครับสิบ่ได้ทะลักเข้ามาเฮ็ดให้ราคามันไทยนี่ตกต่ำคือกัน นะฮะ ต่อจากนี้ไปถ้าบ่นำเข้านะครับ จากเขมร ราคามันของเฮาเนี่ยนะครับ พุ่งสูงแน่นอนนะฮะแต่ ปีก่อนๆเนี่ยราคานี่3 บาท 4 บาทพี่น้อง ราคา3 บาท 4 บาทขนาดนำเข้ามาจากเขมรเนี่ยนี่นะฮะ ตอนนี้นะครับ ปิดด่าน ทั้ง6ด่านห้ามนำเข้า นะครับ ก็คือปิดตายเลยบ่ให้นำเข้า ถ้าปิดยาว นะครับจนฮอดปีหน้า ปี69ราคามันสำปะหลังไทยของเฮาเนี่ย พุ่งสูงขึ้นแน่นอนนะครับผมก็ฝากถึงพี่น้องกลุ่มสวนมันกลุ่มไร่มันนะครับที่นะครับกำลังปลูกมันหรือที่ปลูกมันไปแล้วนะฮะให้ดูแลรักษาให้ดีนะครับ อาจจะว่าผมก็เลยมาเว้าควบคู่เกี่ยวกับการดูแลรักษาไปนำนะครับเฮ็ดจังไดให้หัวมันของเฮาเนี่ย หรือนะครับให้ผลผลิตของเฮาเนี่ยให้ได้ปริมาณเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ อย่าลืมนะครับสูตรต่างๆที่ผมแนะนำหรือเข้าไปกดย้อนเบิ่งก็ได้นะครับ หรือนะครับ ผู้ใด บ่เข้าใจเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มผลผลิตให้มันก็คอมเมนต์เข้ามานะครับก็จะค่อยๆทยอยตอบไปเรื่อยๆนะครับผมเกี่ยวกับการดูแลมันในช่วงแรกๆ 2-3 เดือนนี่3 เดือนนี่ย่างเข้า3 เดือนแล้วให้ผสมปุ๋ยเกรดนะครับ0060ฉีดใส่ทั้งใบได้เลยนะครับผม ผสมปุ๋ยเกรดฉีดใส่ทั้งใบได้เลยบำรุงไปเรื่อยๆครับจากปริมาณที่เฮาเคยได้อยู่3 ตันมันจะเพิ่มขึ้นเป็น4 ตัน5 ตัน6 ตันมันขึ้นอยู่กับพี่น้องบำรุงดูแลรักษา แล้วตัวปัญหาใหญ่นำร่องมันเนี่ยนะครับผมอย่าปล่อยให้หญ้าเกิดเด้อพี่น้องอย่าปล่อยให้หญ้าเกิดนะครับเพราะว่าหญ้านี่คือปัญหาหลักๆที่จะเฮ็ดให้มันของเฮาเนี่ยได้ผลผลิตต่ำนะฮะอย่าปล่อยให้มี นะครับ เพราะว่าถ้าหญ้าคุ้มร่องมันแล้วนะครับมันจะลัดเฮ็ดให้ต้นมันแคกแกนแล้วก็ขยายตัวได้ยากนะครับแต่ถ้าเฮาดูแลรักษาแล้วนะครับถ้าเพิ่มมันของเฮาเนี่ยคุ้มร่องได้แล้วหญ้าในร่องมันจะบ่มีปัญหานะครับนี่คือปัญหาหลักๆนะฮะย้อนกลับขึ้นมาเกี่ยวกับราคามันนะครับ การวิเคราะห์ ถ้าบ่นำเข้าจากประเทศเขมรนะฮะ ราคานี่ พุ่งสูงแน่นอนครับพี่น้องเห็นบ่ตั้งแต่ก่อนนี่ยังบ่ทันได้ปิดด่านราคา ดีดถึง3 บาท3 ถึง 4 บาทนะฮะทะลุ พรวดพลาดขึ้นไปเลยนะครับในช่วงแรกๆพี่น้องที่ปลูกมันขี้หูจักนะครับว่าราคามัน ถัดจากปี ที่ราคาสูงๆดันลงมาต่ำอีกนี่ล่ะ ขนาดการนำเข้ามาในช่วงนั้นก็ยังเฮ็ดให้ราคามันสูง นะครับผม พี่น้องบางท่านก็กังวลใจว่าโอ๊ย บ่ได้เอามาจากเขมร แล้วมันก็สิเข้ามาจากประเทศลาวที่ติดต่อกัน นั่นก็คือเป็นอีกส่วนหนึ่งแต่นะครับผมว่า ถ้าได้ลดออกถ้าได้ตัดออกจากประเทศ คือเขมรแล้วนี่คือปิดด่านเขมรแล้วนี่ บ่นำเข้าจากเขมร มันประเทศลาวนะครับที่เขามาก็บ่น่าจะนะครับ บ่น่าจะ ส่งผลเฮ็ดให้ราคามันเฮาตกต่ำ หลายเกินไปนะครับผมเชื่อว่าทางประเทศ คือทางจีนเพิ่นก็ไปเปิดรับซื้อคือกัน แล้วก็ส่งออกลำเลียงออกไปทางปุ่นเลยนะครับ แล้วก็มี การนำเข้ามาจากประเทศลาวแน่นะครับก็คิดว่าบ่หลายนะครับคิดว่าบ่หลายบ่น่าจะสามารถเฮ็ดให้ราคามันเฮาดิ่งเหวคือเก่าได้แต่ถ้าปิดตายจากประเทศเขมรเลยนี่ นะครับบ่รับซื้อเลยนี่ เฮ็ดให้ราคามันของเฮานี่ดีโตสูงขึ้นแน่นอนบ่ต่ำกว่า 2-3 บาทแน่นอนนะครับผมบ่ต่ำกว่า 2-3 บาทแน่นอนนะครับผม ก็คือหลักการวิเคราะห์ถ้าบ่นำเข้ามาเห็นบ่ที่เพิ่น ทาง มีข่าวออกมาว่าซื้อปีหนึ่งนี่ 5,000 ล้าน 7,000 ล้านเห็นบ่นะครับ มันเป็นจำนวนมหาศาลนะครับ เป็นจำนวนมหาศาลที่ไปซื้อหัวมันสดจากประเทศเพื่อนบ้าน จากประเทศเขมรมานี่ แต่ว่าถ้าบ่ซื้อเลยนี่นะครับผม ถ้าบ่ซื้อเลยนี่ เพราะว่าเฮามีสองฝั่งนี่นะครับ สองฝั่งคือซื้อจากลาวแน่ ซื้อจากเขมรแน่แม่นบ่ล่ะ คือปีนี้ตัดปิดตายเลย บ่ซื้อจากเขมรปุ๊บเนี่ย มันไทยของเฮาที่อยู่ในประเทศเฮาเนี่ย ราคานี่ดีขึ้นแน่นอนครับพี่น้อง รับประกันเลย ตัวนี้แหละตัวแก้ปัญหาราคามันตกต่ำได้ดีที่สุดนะครับผม เห็นบ่ในช่วงแรกๆ แก้ปัญหาบ่ได้ เพราะว่าผลประโยชน์มันหลายนะครับ ผลประโยชน์มันหลายนะ ทางภาครัฐหรือว่าผู้ที่มีตำแหน่งนะครับ เพิ่นอาจจะเป็นเจ้าของที่นำเข้ามาก็ได้นะครับผม อันนี้ผมก็บ่ได้พาดพิงเด้อ อันนี้ถ้าแม่นพาดพิงไปทางใดก็ขออภัยหลายๆนะครับผม เพิ่นนำเข้ามานะครับ เพราะว่าเพิ่นมีผลประโยชน์ เพิ่นเลยแก้ปัญหาบ่ได้นะครับ แต่ถ้าปิดด่านทั้งหกด่านปุ๊บ มันจะแก้ปัญหาได้โดยอัตโนมัติเลยครับพี่น้อง ถ้าปิดด่านบ่นำเข้ามันจากประเทศเขมร คือราคามันเนี่ยมันสิอัตโนมัติเลย มันสิปรับขึ้นแน่นอนนะครับ ปรับขึ้นได้แน่นอนนะฮะ คือกลุ่มสวนมันเนี่ยได้ยินข่าวว่าปิดด่าน เฮแล้ว เป็นหยังจังเฮ ฮู้แล้วว่าราคามันจะปรับขึ้นนะครับ พี่น้องที่จอบอยู่คือกัน จอบแบบใด เพราะว่าตัวนี้คือแก้ปัญหาบ่ได้ ทางภาครัฐแก้ปัญหาบ่ได้ แก้ปัญหาราคามันตกต่ำบ่ได้ รับปากตั้งแต่เดือนมกรา ตั้งแต่เดือนธันวา 67 นี่จนจะเบิด 68 แล้ว ราคาก็ยังนาบมา ราคาบาทกว่าๆ บาทเดียวนะครับ บาท 20 นะครับ ต่อจากนี้ไปนะครับ ราคาจะเริ่มปรับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม บ่แน่อาจจะทะลุ 4 บาทกว่าก็ได้ปีนี้นะครับ หรือว่าปลายปีนะครับ ปลายปีไปหาต้นปี 69 ราคาจะพุ่งพรวดเลย ถ้าบ่นำเข้า ถ้าปิดด่านไปเลย ปิดตายไปเลยนะครับผม นี่แหละครับ ส่งผลเฮ็ดให้ราคามันของเฮาเนี่ยนะครับ จะฟื้นโตขึ้นมาอีกนะฮะ สิเฮ็ดให้พี่น้องเฮานี่ได้ยิ้มแน่นะครับ ไปปลายปี 68 ไปหาปี 69 ราคามันปรับขึ้นแน่นอนครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกลุ่มสวนมันดูแลรักษามันของเฮาให้มันดีนะครับ ให้ได้ผลผลิตสูงๆ ก็ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเฮ็ดจั่งใดให้ผลผลิตเฮาสูงนะครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะครับ มีพี่น้องท่านหนึ่งที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามา เฮ็ดตามสูตรที่บอก เคยได้ไร่ละ 3 ตัน เพิ่นว่า เคยได้ไร่ละ 3 ตัน แต่ว่าตอนนี้เฮ็ดตามสูตรที่บอกแนะนำมานะ ได้ไร่ละ 5 ถึง 6 ตันนะครับ ได้ไร่ละ 5 ถึง 6 ตัน เพิ่มขึ้นเป็นอีกเท่าตัว แต่ว่าก็เสียใจตรงที่ว่าราคามันมันต่ำแฮงนะครับ ต้นปีที่ผ่านมาที่เฮาถอนผลผลิตเฮาออกเนี่ยนะครับผม ราคาแค่บาทเดียว แค่บาทกว่าๆเองนะครับ ถ้าได้ 3 บาท 4 บาทนี่ก็สิได้เฮขึ้นอีกกว่านี้นะครับผม อ่ะ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ปีนี้นะครับผม หรือว่าไปปลายปีเตีย ผลผลิตเฮาเริ่มจะออก คิดว่าราคามันบ่ต่ำกว่า 3-4 บาทแน่นอนครับพี่น้อง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่อง คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ